สายตาต้องว่องไวไปดูเดียวใครยิงกูอ๋อตกใจหมดเราต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องตื่นตัวตลอดเวลา
แต่พอเจอศัตรูเงียบกิ๊บ
ใช่ โอ้ยขอบคุณสี่สี่ดาวครับผมพี่ตามขอบคุณมากครับ
เฮ้ย ใคร แล้วทำไมเขาไม่มาส่งให้ผมบ้าง ใจดำ
อ๋อที่ละกรรมอ่ะ
คนอย่างคุณมันเนรคุณแผ่นดินส่งมันอยู่ช่องเดียวนั่นแหละดาวอ่ะขอให้แม่งถูกหวยแดกทุกงวด เอ็งรู้ป่าวว่าพี่เป็นฝีที่ตูดเอ็งยังงับตูดพี่เหรอไอโบนี่ยังไม่รวมกับที่พี่ไก่
ไม่มีรถเลยว่ะ
ใช่เพราะไอ้โบ้งับ
เป็นสังคังมาสามสิบกว่าปีนะแผนที่นี่ลามขึ้นมายันเอวเลยสะดือนี่ผ่านี่เข้าหลังนี่ผ่ากระดูกสันหลังนี่มาง่ามไหลลอดไปใต้เอวผ่ากระโหลกโผล่หน้าไปมีชื่อเสียง
อ่า จะ จะบอกเลยว่าแผนที่โลกเนี่ยไม่พอแม่งแผนที่จักรวาล
สัง จะมีก็มีอยู่อย่างเดียวที่เอาพี่ไก่ลงอะ ซีมา
โอ้โหแล้วสายตาประดุจเหยี่ยวฮะ
พี่ไก่ไปว่าอะไรโบเป็นอีกแล้วว่าไปบอกว่าโอ้โหไอโบไม่มาดู stream ต้องเคาะกระมังเรียกถึงจะมาดูเฮ้ยน้องมันไม่ใช่หมานะพี่ ฉลามอ่ะมันชอบงับคุณ
พี่เอ็มก็พูดไป
แต่ผมอ่ะชอบคุณงับ
อ่าอ
มิโนีโตมาโกนิโนเตชิมามิโชอามุนนีนเน
ครับตรงไหนอ่ะ
เวะครับงับตีนกูนี่
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เรายิงอะไรนะ คนอยู่ข้างหลังไม่ใช่
เฮ้ยมีรอยเท้าขึ้นอยู่มีรอยเท้าขึ้นอยู่เฮ้ยระวัง
เขาไม่วิ่งขึ้นมา
ไอเนี่ย
มีตัวหนึ่งวิ่งตรงนั้นนะ
มีตัวหนึ่งมีรอยเท้าขึ้นอยู่
มีชั้นสองชั้นสองนั่นไง
ไหนวะ
ครับครับครับ
ชั้นสองไอ้ผมก็นึกว่าตัวดาวผมก็เคาะเบาๆไง แม่งที่ไหนได้แม่งนอนเอาเชี่ยแต่เมื่อกี้อุตส่าห์ไม่ยิงบอทนะอุตส่าห์เคาะแป้งแป้งแป้งอยู่ตรงเนี้ย
เร็ว
พี่เอ็มอ่ะเป็นคนพูดว่าตีกระมังเรียกหนูเฮ้ย นี่พี่ไก่เขาใส่ร้ายพี่ขนาดนี้เลยเหรอวะไอโบ้พี่ไม่เคยพูดคำนั้นออกมาจากปากพี่เลยนะเว้ย
เฮ้ยเต้นเต้นเต้น เต้นเต้น
เอ็งดูสายตาพี่ดิเหมือนคนโกหกเหรอ พี่ออกจะจริงใจ
ซ้ายมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเน็ตก่อนเล่นเน็ตก่อน เล่นเน็ตก่อนพี่พี่ไก่ใจเย็น
สวยสวยสวยพี่เอาเอาเอา
พี่ไก่ระวังไม่มี
เฮ้ยพี่แม่งมาอยู่หน้า
โอ้โหแม่งลูกซอง
เน็ต
ประตู
ลงมาลงมา
ยิงไอ้ดับขู่ไปก่อนหนึ่งนัด กูรู้จะเพื่ออะไร
เฮ้ยเฮียแล้วอ้าปาระเบิดผิด
มันนั่งดักแล้วว่า
เนี่ยขึ้นขึ้นบนด้านซ้ายขึ้นบนด้านซ้ายเลยอีกตัวหนึ่งอยู่
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
ด้านหลังเอ้าแล้ว
มันปามันปามันปาระเบิดมามันปาระเบิดใส่ผม น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวยสอง
สวย
เนี่ย
น้องสองน้องสองน้องสอง
ระวังระวังเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
น้องสองน้องสอง
เบอร์เบอร์สองต้องมาเบอร์สองต้องมา
พี่ไก่
เออ
เออเอาแม่งมีอีกตีมา
ลาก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 
ชิบหายแล้ว
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ไม่จอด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 
โอ้โหมันเห็นชื่อผมมันก็ไม่กล้าจอดแล้วพี่โถ่เอ้ย
แล้วมา
มึงว่าพี่ไก่ไร้สาระเหรอกูว่าพี่ไก่เขามีสาระนะมึง
อ่ะคุณอยากมีอะไรกับผมไหมเนี่ยคุณตาย
เฮ้ย
เฮ้ยแอดดับล่วง
เฮ้ยชวนมีอะไร
ฮะ
คุณอยากมีอะไรกับผมไหมเนี่ยเอ๊
คำถามมันดูแปลกๆนะ คำถามพี่ไก่นี่ก็ดูแปลกๆนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเกือบน็อกอะ มาร์คไม่ทัน
โอ้โหไม่โดนสักนัดเลยไม่โดนสักนัดเลยมั้งนะ
ไม่โดนสักนัดกล้าพูด
อ๋อรถยางแตกอ๋อยิงผม
อะไร
โอ้โห
อ๋อตกรถแตก
โอ้โห
อะไรของ
โอ้โห
รถระเบิด
มัน
พี่
โอ้แล้วกระสุนกูก็หมดไอ้เวรเอ้ยกูต้องวิ่งไปเอากระสุนอีก
โดนว่ะโดนว่ะเม็ดร่วงว่ะ
น็อกไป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 
เอาหอประชุม
ได้ไง เห็นไหม
นี่ไง
อ่านิ้วนิ้วนิ้วลงมาล่างนิ้ว
ข้างล่างแต่เราข้างล่างแต่เรา
ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ข้างล่างตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวสองตัวน็อกไปหนึ่ง
ขวาให้ เอา
เอ้า
ไม่ต้องยิงกันแล้วกูวันเนี้ยเกมเนี้ยกูไม่เล่นโอ้โหแย่งกูยิงหมดเลย เอาดิ ไป น็อกสอง โอ้โหเฮียน็อกสองแล้ว กลับมาแล้วน็อกลูกกระสุนปืนน้อยนิด เหลือเหลือ มันจะรอดไหมน่ะ ไอ้เหี้ยไม่ตาย ไป เจ็บมากๆอ่ะสองตัวที่ผมยิงไว้สวัสดีคุณเจษฎาด้วยครับ
Marked a location.
ลงมาข้างหลัง เพื่อนนัวอยู่นู่น น็อกหนึ่ง ตาย ยิงกูเพื่อ
Marked a location.
บ้านสามแยกมียิง เฮ้ยปั๊มน้ำมัน ขึ้นข้างบนได้ก็ น่าจะฟรีอ่ะ เฮ้ยเอ้าชนะเลย ฮะ อืมอันนี้เป็นแบบกิจกรรมแบบเล็กใช่ไหม